สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมก้อนหิน สวยๆนะคะทุกคนนี่ เราไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ดูดูค่ะ สวยงามมากจริงๆ เราไปดูกันเลยค่ะ Amazing นี่ สวยงาม ชมบรรยากาศนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ สวยจริงๆ นี่ก้อนหินก้อนนี้สวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ นี่ นี่ค่ะ เป็นหินซ้อนที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะทุกคน สวยงามมากๆ นี่ เห็นไหมคะ สวยมาก นี่ก้อนนี้ก็สวย เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงก้อนหินก้อนนั้น ตรงนั้นก็จะเป็นหน้าผา เห็นไหมคะ ก้อนหินแต่ละก้อนคือ เรียงรายเป็นธรรมชาติของของมันเองนะคะมันจะสร้างขึ้น นี่ธรรมชาติสร้างขึ้นทั้งนั้นเลย เราจะไปต่อ โน่นค่ะ จะไปดูก้อนหินก้อนนั้นนะคะ นี่ค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ วันนี้ลมเย็นสบาย บรรยากาศดีดี ดูใบไม้ก็รู้นะคะทุกคนเห็นไหมลมพัด ไปกันเลยค่ะ เราจะไปชมก้อนหินก้อนนั้น นี่ เห็นไหมคะหินแต่ละก้อนก็จะเรียงรายสวยงาม ตามธรรมชาตินี่ค่ะ ตอนนี้เรามาหน้าแล้งนะคะ ถ้าเกิดเรามาหน้าฝนจะมีดอกไม้สวยมาก ดอกหญ้าขึ้นเต็มสวย ก็จะมีน้ำไหล ตรงลานหินนะคะ ตรงนี้เขาเรียกลานหินเนาะ ก็จะมีน้ำไหลนะคะ ถ้าเกิดหน้าฝน นี่ค่ะ สวยงาม เห็นไหมคะ เป็นลานหินนะคะ ลานหิน เราก็จะไปดูก้อนหินก้อนนั้น สวยมาก ธรรมชาติสร้างขึ้นได้สวยงามเสมอนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางน้ำไหลนะคะ ที่เป็นร่องๆเนี่ยค่ะ หน้าฝนก็จะเป็นทางน้ำไหล ฝนก็ตกสองวันที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยังชื้นๆอยู่เลย ยังมีน้ำ เห็นไหมคะ เราไปชมก้อนหินก้อนนั้น สวยงาม นี่ค่ะ สวยไหมคะทุกคนนี่ค่ะ สวยงามอลังการงานสร้างมาก ใกล้ๆคือใหญ่มากนะคะ ที่เราถ่ายคือแบบถ่ายแบบไกลๆมาก ก็เลยแลดูเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วก้อนหินคือก้อนใหญ่มาก นี่ค่ะ พาไปชมใกล้ๆเลยค่ะ นี่ ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วจะมีก้อนหินอีกหลายก้อนมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง หินแต่ละก้อนก็จะไม่เหมือนกัน ธรรมชาติสร้างขึ้นไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้คือข้างๆ อันนี้จะให้ดูรอบๆนะคะ ที่เราถ่ายให้ดูแล้ว นี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ